โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้อาร์ตนะครับ คนเดิมนะครับ เจ้าของเพจรองเท้าแบรนด์เนมมือสองไซส์ใหญ่ 40-45 นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะฮะที่เราลงไปเป็น My Chanel Sneaker นะครับ วันนี้เป็น My Valentino Sneaker บ้างนะฮะ นี่เลย Valentino นะครับ Open Rockstud แล้วก็เป็น Camo นะฮะ เป็นใช่เป็นตัว Camo นะครับ เป็น Rockrunner นะครับ Rockrunner อันนี้ Eleven Rockstud Rockrunner อันนั้น Rockrunner นะครับ ก็แต่ตัว 2017 2018 อะไรตัวล่าสุดเนี่ย ตัวใหม่ๆเนี่ยเราไม่ได้เอาเรายังไม่ได้มา เพราะว่าเราเคยเจอแต่ด้วยความที่ว่าใส่ไม่ได้ก็เลยให้พี่ท่านหนึ่งเขาก็ได้รับไปนะครับ ก็คือไปตามมาไปจิกมาเถอะ รีบมาเอารีบมาเอารีบมาเอาเดี๋ยวคนอื่นเอาไปเร็วๆๆของแท้ของแท้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็จะรู้ detail นะครับที่ มันจะมีคู่หนึ่งที่มีเพจหนึ่งขายของปลอมนะฮะซึ่งตัวนั้นนะครับคือไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากนะครับที่ดราม่าแทบตายสุดท้ายของปลอมนะครับเพราะว่าพื้นนะครับก็เพี้ยนแล้วนะฮะพื้นต้องเป็นลาย camo นะครับจริงๆแล้วอะแต่ก็แบบ ไม่อยากพูดอะไรเยอะแล้วตอนนี้ก็คือถ้าจะเข้ากระบวนการกฎหมายถ้าจะฟ้องจะไปแจ้งความก็พร้อมเจอกันหมดนะครับทุกวันนี้ก็เดี๋ยวพาลิขสิทธิ์กันไปด้วยเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่า เราเคยได้ของปลอมมาจาก คนที่ดราม่าหนักหน่วงมากกว่านั้นแต่สุดท้ายของปลอมนะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงวันนี้เราพูดถึง Valentino ที่เรามีดีกว่าเนาะ Valentino ที่เรามีก็จะเป็น Open เมื่อกี้บอกว่าอะไรอันนี้ Rockstud นะครับแล้วก็ Rockrunner นะฮะ ไม่ได้เอาไอ้นี่ขึ้นมาด้วยเนาะเป็น elastic นะครับ elastic ไม่เป็นไรอยู่ข้างล่างขี้เกียจนะฮะก็จริงๆแล้วว่าใส่สวยอะ เราชอบ Rockrunner เราเป็นผู้ชาย แบ๊วๆที่ชอบ Rockrunner แบบโน้นมากกว่าคืออันนี้ใส่ถามว่าสวยไหมก็สวยดีแต่เวลาใส่จริงๆอะมันไม่ได้ มาแนบชิดแบบนี้จริงๆนะมันก็จะแบบกว้างๆออกหน่อยอันนี้ก็คือรักให้มันสวยงามเฉยๆ
Okay.
ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับก็คือรักให้มันสวยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่ากันว่า คืออีสองตัวนี้ก็ได้มาล่าสุดนี่แหละก็มีแบบจับมาบ้างตื้อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรารู้ว่า แค่เอาง่ายๆแล้วบางทีการที่แบบไปจกเขามาก็คือเท้าเท่าไหร่อ่ะถามก่อนเท้าเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดอันนี้มันแบบโอ้ยใส่ไม่ได้หรอกเชื่อสิแล้วก็เอาไปแล้วก็เกิดนั่นนะปุ๊บเดี๋ยวเขาใส่ไม่ได้เขาจะทักเรามาเองแล้วก็จะขายเราเองนะครับก็ราคาก็แล้วแต่บางคนก็ให้เท่าเดิมบางคนก็บวกนิดหน่อยบางคนก็ขอค่าส่งอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันโอเคเราก็เอามาเราไม่ได้ว่าอะไรนะครับก็อันเนี้ยซื้อต่อมือมา ประมูลต่อมือมาในราคาแบบ ของปลอมขายแพงกว่าแล้วทุกวันเนี้ยซึ่งอันเนี้ยที่เอามาราคาก็เบียดกันเข้ามาแล้วถึงบอกว่าไม่ค่อยอยากขายเท่าไหร่แบบว่ามีพี่คนนึงก็ขอนะแต่แบบคือจริงๆมีพี่คนนึงแล้วก็มีน้องอีกคนนึงแล้วก็
No.
จริงๆมีหลายคนประมาณ 4-5 คนอะขอแต่เรารู้สึกว่า เอ้ยมันหาไม่ได้แล้วดีกว่าในราคาที่เราได้มาพร้อมกันถ้าเกิดเราจะปล่อยเราจะปล่อยเท่าไหร่ 6,000 หรอ 7,000 หรอ ยัง มันก็ยังน้อยไปอ่ะเพราะว่าตอนนี้ 7,000 ของปลอมก็ยังเจอแล้วเลยแล้วแบบว่าไม่รู้จะขายทำไมถ้าอย่างนั้นนะครับก็พูดกันไว้ตรงนี้แล้วกันก็จะให้ดูว่า คือบางคนอาจจะสงสัยว่าRockStud อ่ะคือเมื่อตอนแรกเลยอ่ะที่เราสอนดูครั้งแรกเลยอ่ะ โค้ดเราจะเป็นโค้ดยาวใช่ไหม แล้วคนก็จะเจอโค้ดยาวกับโค้ดสั้น ทำไมเราถึงบอกไม่พูดโค้ด TH 830อะไรพวกนี้ TI 830เพราะของปลอมมันปลอมเยอะมากมันเอาเลขตรงนั้นมาปลอมอะไรเพราะอะไรมันถึงปลอมเยอะมากรู้ป่ะครับทำไมถึงเอาเลขนั้นมาปลอมทำไม เพราะว่ามันเป็นรุ่นแรก ทำไมอันถึงกล้าพูดว่ามันเป็นรุ่นแรกอันนี้คือเท่าที่จับมาแล้วก็รู้มาแล้วก็ศึกษามาแล้วก็คุยกับคนที่เขาซื้อมาเลยนะ รุ่นแรกเป็นแค่หมุดตอกพร้อมกับสแตมเลข จริงๆอาจจะเป็นหมุดตอกอย่างเดียวก็ได้แต่เรายังไม่ได้เก่าไม่ได้ของเก่าขนาดนั้นซึ่ง ปกติตัวปกติที่เขาจะก๊อปกันก็คือโค้ด TH กับ TI นี่ อีไม่อยากแหกเลยอะหอยลอด นี่ TS 830คือตัวนี้นะครับแต่พวกของปลอมจะใช้ฟอนต์สีดำสีเงินนะฮะ แล้วก็ จะเป็น นี่นะครับรุ่นแรกเป็นไม้ตอกพร้อมปาล์มไซส์41 4อะไรอย่างนี้นะฮะจริงๆก็จะมีแค่ไม้ตอกก็จะเคยเจอก็จะสภาพเยินกว่านั้นแต่ว่าอันนั้นเจอจากคนอื่นเขาเจอมาซึ่งอันไม่ได้จับนะครับตัวแบบนั้นนี่นะครับรุ่นแรกนะฮะอันนี้แบบไปแบบเมาส์มอยๆเลยนะอันนี้ ซึ่งดีไม่ดีคู่นี้จะเป็นของเราเองนะครับเพราะว่า ถ้า ราคานั้นปล่อยไม่ไปอ่ะเอามาก็ จะติดราคานั้นแล้วถ้าใครรู้ทุนนะเราไม่อยากจะอะไรก็เก็บใส่เองก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ
Okay.
นี่นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น TI นะครับ สีทองเหมือนกันไป30นะฮะเป็นเหมือนกันนะครับดูนะฮะนี่นะครับนะ ง่ายๆเนาะ นะครับแล้วก็ ต่อมาเราจะเจอโค้ดยาวแล้วใช่ไหมฮะ โค้ดยาวจะเป็นรุ่นนี้นะครับ
Okay.
โค้ดยาวนะฮะเป็นตัวนี้นะครับปึ๊บพอยาวปึ๊บมันก็จะมีการปรับปรุงไซส์บ้างนู่นนี่นั่นบ้างนะฮะ คือโค้ดสั้นไม่ได้ปลอมนะครับแต่ว่าของปลอมมันเสือกชอบครอบโค้ดสั้นอาร์ตก็เลยไม่ได้บอกอันนี้ก็จะบอกให้ลึกลงอีกนิดนึงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวกลางแล้วนะครับ มีไม้ตอกปิดเข้ามาแต่ไม่ได้ปั๊มไซส์อะไรนะฮะ มีไม้ตอกปิดเข้ามาทำให้มันดูเรียบร้อยถึงบอกว่ามันจะต้องเป็น A B C มันจะไม่ก้าวกระโดดแบบอยู่ดีๆกูจะ A แล้วมา C มันเป็นไปได้นะครับทุกอย่างมันจะต้องมีการดำเนินของมันนะครับเนาะอันนี้เป็นรุ่นกลางนะอันนี้คือที่ประมูลมาและก็รุ่นสุดท้ายจริงๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะดูอันนี้ อันนี้ก็ต่อมือมานะครับยกกล่องมา11,000ใช่ไหมแล้วเราก็ปล่อยอยู่12,000นะฮะ เนี่ยของแท้โค้ดมันยังจะแทบลอกเลยนะที่เคยแบบรีวิวลงไปอ่ะนี่พอเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแบบไม้ตอกแล้วก็เป็นปั๊มไซส์เห็นไหมครับนี่นะฮะ นี่นะครับกระโดดมานะครับ1 2 3นะฮะ อันนี้คือปั๊มไซส์ในระดับประมาณแบบก่อนล่าสุดแล้วกันนะเพราะว่าล่าสุดเขาก็เปลี่ยนอีกแล้วนะครับ ทำไมรู้เหรอ พูดยังไงดีก็เข้าช็อปแล้วก็ไปเปิดของเขา แล้วก็ไปแม่งที่แหละแล้วก็จะมีคนที่เขาเล่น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 อ่ะบางทีเขาสงสัยเขาก็ส่งมาแล้วก็แบบว่าดูให้อะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายนะครับ RockStud นะฮะโค้ดข้างนะครับ มันเป็นแค่ RockStud เด้อที่โค้ดข้างอ่ะมันไม่ใช่ว่าเป็นทุกรุ่นเว้ยนะ แล้วก็แต่เนี้ยเสียดาย soft ไม่เดิมแค่นั้นเองนะครับ ไม่เดิมแค่นั้นเองนะฮะ นี่นะครับเป็นการสแตมป์โดยใช้ ไอ้เหี้ยตายางอ่ะ มันคือตายางครับสแตมป์แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็จบมาจากคนที่ใส่บอได้นะฮะ มันจะใส่ได้ยังไงล่ะตีน41จะซื้อ43เนี่ยตลกดอก คิดว่าแบบ42แล้วใส่ได้มันไม่ตรงไซส์ยี่ห้า ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็ไปจบมานะฮะในราคาหนึ่งนะครับยังไม่ปล่อยขายนะครับเพราะว่าใส่ได้นะฮะรองเท้าพ่อค้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ปล่อยนะฮะ
Okay.
โอเคเท่านี้แหละครับวันนี้ก็ My Valentino มีแค่นี้นะครับใส่แล้วจริงๆก็จะเป็น elastic นะฮะ elastic ที่เคย เอาขึ้นมารีวิวแล้วนะครับ elastic ก็จะใส่ง่ายนิดนึงตอนนี้ดาราก็จะใส่กันเยอะนะครับเหมือนดีเจนุ้ยล่าสุดก็จะใส่มั้งแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นพวกแบบเด็กแกมมี่อ่ะชอบใส่นะ ก็แต่ camo เนี่ยไม่ค่อยเห็นใส่แต่เขาบอกว่าพวกฮ่องกงอะไรอย่างงี้จะใส่กันเยอะนะครับ สีทองตัวนี้ก็ยังไม่เคยจริงๆสีกรมอ่ะเป็นสีที่เห็นบ่อยมากที่สุดนะอย่างอะไรที่ใส่สีเหลืองอ่ะถามว่าทุกวันนี้มันใส่ไหมก็ไม่เห็นมันใส่นะเราก็ไม่รู้ว่ามันยังไงแต่ว่า สีกรมอาจจะใส่ง่ายแหละถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วสีแดงก็จะเหมาะกับคนอย่างเราแต่สุดท้ายโดนขายไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงขายแล้วก็ต้องขายแล้วนะครับก็บอกได้แค่ว่าขายแล้วก็ต้องขายแล้วกูก็ไม่รู้จะทำยังไงนะก็เดี๋ยวหากันใหม่ต่อไปแล้วกันนะครับแล้วก็มาเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปรีวิวนะฮะเดี๋ยวทำไว้ก็ เจอกันนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะกดไลค์กดแชร์ก็ได้ จะได้แบบว่าเผื่อวันนึงจะโดนด่าเพราะว่ามึงมั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่โดนด่า ว่าขายของปลอมหรืออะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังคือเราหาเราใส่ได้เราก็ใส่นะครับเลยแบบว่า เป็นไปไม่ได้ที่เราจะใส่ของปลอมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ